สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวนะครับ มีท่านผู้ชมหลายท่านถามมานะครับ เห็นผมใช้ธีมตัวนี้นะ แล้วก็สวยดีนะ ไปโหลดจากที่ไหน จริงๆธีมนี้เป็นธีมฟรีเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อเกม The Last of Us Part 2 นะ ไม่ต้องเป็นสมาชิก PlayStation Plus นะครับ ทุกคนสามารถโหลดธีมนี้มาใช้ได้นะครับผม โดยที่ธีมตัวนี้นะครับเป็น Dynamic Theme นะ ก็คือธีมที่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ เปลี่ยนแปลงได้นะ มันจะมีอยู่ 2 ภาพนะครับ ภาคแรกเนี่ยเป็นภาพตอนเช้านะครับ ก็คือจะไปตามเวลาจริงของเราด้วยนะ ก็คือสมมติว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตอนเช้านะครับ ก็จะเป็นภาพนี้นะ เอลลี่นั่งเล่นกีตาร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดเครื่อง PlayStation ตอนกลางคืนนะครับ เราก็จะเห็นว่าภาพจะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นเอลลี่เนี่ยกำลังต่อสู้นะกับผู้คนนะครับ หลบอยู่หลังต้นไม้ก็แสดงให้เห็นถึงบรรยากาศของเกม The Last of Us นะครับ ที่มีความ เหมือนจะปกติแต่ก็ไม่ปกตินะ มีความดราม่านะครับ ตลอดเวลาโลกที่โหดร้ายนะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีดาวน์โหลดกันเลยนะครับ ว่าดาวน์โหลดยังไงนะ โอเค ไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับ จากในเครื่อง PlayStation 4 นะ ก็ไปที่ PlayStation Store นะครับ โดยที่ Store ที่ผมจะดาวน์โหลดนี้เป็น Store ของโซนประเทศไทยนะครับ เข้าไปปุ๊บนะ ก็ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ไปที่ Redeem Codes นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ใส่โค้ดตามนี้นะ RRR3 นะครับ H3 NG 6C JN done ถ้าใส่ถูกนะครับ จะมีเครื่องหมายถูกให้ตรง รูปโค้ดนะครับ เราก็กด continue นะครับผม ถ้าใครใช้โซนอื่นนะ เดี๋ยวผมจะใส่รหัสไว้ให้ข้างล่างนะครับ ใต้วิดีโอ description นะ ก็สามารถไปโหลดมาได้เหมือนกันนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็กด confirm นะ เรียบร้อยนะครับ ก็ install แล้วนะครับ ดาวน์โหลดมาให้แล้ว install แล้ว เพียงเท่านี้นะครับผมเราก็จะได้ธีมสวยๆนะ The Last of Us Part 2 นะ มาอยู่บนเครื่อง PlayStation 4 ของเรานะครับ ไม่ต้องมีเกมนะ ไม่ต้องเป็นสมาชิก PlayStation Plus นะ ทุกคนที่มีเครื่อง PlayStation สามารถโหลดได้ฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ซื้อนะ เกมนี้ผมเชียร์มากๆนะครับ เพราะว่ามีภาษาไทย support ดีมากๆนะ เป็นประสบการณ์ที่สุดยอดนะผมเล่นไปแล้วประมาณ 2 ชั่วโมงในไลฟ์นะครับ ตื่นเต้นนะครับ เชียร์สุดๆนะครับ ไปซื้อกันได้ ธีมนี้นะครับจะแจกนะจนถึงวันที่ 11 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 นะปีหน้าเลยนะ มีเวลาโหลดกันยาวๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครได้ดูวิดีโอนี้แล้ว แล้วก็มีเครื่อง PlayStation 4 นะ ก็ไปโหลดเลยนะครับ ไปโหลดเลย ส่วนใครที่ยังไม่มีนะ แต่คิดว่าจะซื้อเครื่องแน่ๆเนี่ย ก็อาจจะกดวิดีโอนี้เซฟไว้นะครับ หรือไม่งั้นเนี่ยก็จดโค้ดไว้ก็ได้กันลืมกันลืม หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะมีธีมสวยๆแบบนี้ไปใช้เล่นกันได้ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ถ้าอยากติดตามแมวนูนแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปในเพจแมวนูนยูทูบเบอร์นะครับ ที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เน <laughs> โกะคุมะนะครับ ช่วยกันเขียนอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับ ไปติดตามกันได้ครับ ผมแมวนูนครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ